สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกันตานั่งอยู่ที่จุดชมวิวนะคะ อยู่ใกล้ๆกับถ้ำกระแซค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะนั่งห้อยขานะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่แบบสามารถนั่งชิลๆนะคะ นั่งชิลๆชมบรรยากาศถ้ำกระแซกันได้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่าร้าน เจ อาร์ นะคะ ร้าน เจ อาร์ ถ้าทุกคนนั่งรถไฟมาก็มาลงที่สถานีถ้ำกระแซ แล้วมาแวะทานอาหารที่นี่ได้นะคะ และถ้าต้องการที่พักแล้วก็นะคะ ติดต่อที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ เรามีรถมารับที่สถานีรถไฟได้ด้วยนะคะ สายธารไอยรารีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะทุกคนนะคะ ที่พักที่มีแต่ความสนุกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มาพักอย่างเดียวนะคะ ทุกคนจะได้มาล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ อยู่ห่างจากตัวจุดถ้ำกระแซประมาณเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อที่พักมาได้เลยตามลิงก์นี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ